สวัสดีครับ เพื่อนๆเทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่านครับ สวัสดีวันจันทร์ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านครับที่มีความเป็นห่วงเป็นใย สอบถามอาการป่วยไข้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้ว ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็คงจะเป็นการมาดู Set Index ดูหุ้นที่ติด ยี่สิบ Top Gain ครับ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเรามาดู Set Index Report กันก่อน เมื่อวันศุกร์เซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหกจุดศูนย์สี่ จุด ปิดติดลบเยอะด้วยนะครับ ลบไป แปดจุดแปดเก้า จุด คิดเป็นติดลบไป ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ volume ซื้อขายก็เกือบเกือบ ห้าหมื่น ล้าน มูลค่าซื้อขายรวมทั้งสิ้น สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสองจุดศูนย์สี่ ล้านบาท ในส่วนนี้ก็เป็น program trading ซะ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบเกือบครึ่ง program trading ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการซื้อนะครับ ตัวที่ซื้อก็คือ CPNREIT T P O L Y SIS CNT และหุ้นเพิ่ม เมื่อวันศุกร์ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีการซื้อขายแบ่งเป็น สี่ กลุ่ม กลุ่มนักลงทุนต่างชาติขายสุทธิ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าสอง ล้านบาท กองทุนขาย เก้าสิบจุดสามแปด ล้านบาท ส่วนโบรกเกอร์ซื้อ สี่ร้อยสี่สิบสี่จุดศูนย์เก้า ล้านบาท รายย่อยก็ซื้อเยอะนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสามจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท แต่โดยรวมเซ็ตปิดติดลบ การที่เซ็ตปิดติดลบนี่ก็มีรายงานของมิติหุ้น ก็ได้ออกรายงานพิเศษ จั่วหัวไว้ว่าหุ้นไทยสังกตาย รอวันเผากระทุ้งรัฐแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างด่วน หุ้นไทยก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ถูกต่างชาติซื้อเข้ามานิดหน่อย ก็อย่าเพิ่งไปดีใจ รวม สอง เดือน มกราคมกุมภา แล้วก็มีนาคมอีกครึ่งเดือน ปรากฏว่าหุ้นไทยก็ยังคงถูกเทขายออก ฟันโฟลไหลออก ใครสนใจรายละเอียดข้อมูลก็เข้าไปอ่านดูรายงานพิเศษนี้ได้ สำหรับในส่วนของเราก็มาโฟกัสที่ ยี่สิบ Top Gain การดูที่ ยี่สิบ Top Gain นี่ก็เป็นการดูว่าหุ้นที่ติดเข้ามา ยี่สิบ ตัวเนี่ย มันมีทิศทางในการพุ่งขึ้นไป แต่อย่าลืมดูพื้นฐานของหุ้นแต่ละตัวด้วยนะครับ หุ้นที่ติด Top Gain เข้ามาเนี่ย สี่ ตัวแรก หุ้น SAM NDR BSBM และ CHOW ปิดด้วยราคา ceiling แต่ว่า Fundamental นี่ดูแล้วก็ไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นเหล็ก ตัวที่ห้าในหุ้น INOX ตัวที่หก หุ้นเพิ่ม ถัดลงมาก็ TSTH ยังคงเป็นหุ้นเกี่ยวกับเหล็ก ส่วนถัดลงมาอีกตัวหนึ่งก็ ITNS ตัวนี้เป็นหุ้นเทคโนโลยี มาขั้นตรงนี้ แต่ถัดลงมาก็ยังเป็นหุ้นเหล็กนะครับ หุ้น แป๊บ PAP RWI GJS สยาม นี่พวกนี้เป็นหุ้นเหล็กทั้งสิ้นเลย ส่วนตัว CNT ก็จะเป็นหุ้นเกี่ยวกับเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ แต่ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเหล็กเหมือนเดิม ถัดลงมาก็หุ้น PLE อันนี้ก็เหล็กเหมือนเดิมนะครับ ถัดลงมา SIS อันนี้ก็เป็นหุ้นที่ขายเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ขายโทรศัพท์มือถือ iPhone อุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งหลาย หุ้นไดเมดก็ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ส่วนหุ้น Alpha X นี่พุ่งเป็นจรวด สัปดาห์ที่ผ่านมานี่จาก สี่สิบ สตางค์ขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ แล้วก็พุ่งต่อเนื่องไป เมื่อวันศุกร์ยืนที่ หกสิบเก้า สตางค์ ก็ถือว่าร้อนแรงที่สุด ตัวถัดลงมาหุ้น The ที เอช อี ก็ยังคงเป็นหุ้นเกี่ยวกับเหล็กเช่นเดิม หุ้น The Steel ถัดลงมาก็จะเป็น CPNREIT ก็เป็นกอง Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ซี พี เอ็น Retail Growth และตัวสุดท้าย CSP ก็ยังคงเป็นหุ้นเหล็กบริษัท ซี เอส พี Steel Center จำกัดมหาชน ถ้าเราสังเกตให้ดีสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับการเก็งกำไรทั้งสิ้น เริ่มต้นก็เป็นหุ้นที่พุ่งขึ้นมาเนื่องจากธุรกิจเกี่ยวกับยางพารา ก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับ commodity ถัดมาก็เป็นการเก็งกำไรเกี่ยวกับกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง แล้วเมื่อวันพฤหัสกับวันศุกร์นี่เป็นการเก็งกำไรเกี่ยวกับหุ้นกลุ่มเหล็ก สำหรับรายละเอียดหุ้นทั้ง ยี่สิบ ตัวก็จะมีกราฟมีข้อมูล Fundamental อยู่ในกลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies ใครสนใจก็ตามเข้าไปดูนะครับ เพราะว่าถ้าทำคลิปนี่สงสัยจะเป็นชั่วโมง คลิปที่แล้วนี่เบาๆก็ สี่สิบ กว่านาที นั่งหน้าคอมนานๆไม่ไหวครับ ปวดหลัง วันนี้ก็คงจะสรุปสั้นๆไม่กี่ตัว ข้อสังเกตกลุ่มเหล็กดีดขึ้นยกแผง เก็งรัฐเร่งงานก่อสร้าง หลังงบปี หกสิบเจ็ด ผ่านสภาสัปดาห์หน้า ยอดส่งออกโต ก็เป็นข่าวจากสำนักข่าว อินโฟเควส เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หุ้นกลุ่มเหล็กขึ้นยกแผง เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที โดย ที จี Pro บวก สิบห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาท เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สอง บาท สามจุดห้าสอง ล้านบาท ถัดลงมาที่พุ่งแรงๆก็คือหุ้น จี เจ เอส หุ้น SAM หุ้น PERM หุ้น INOX หุ้นสยาม หุ้น ที เอส ที เอช หรือ Tata Steel แล้วก็หุ้น CSP บวกกันขึ้นมาทั้งหมดเลย แต่ไม่เห็นหุ้นมิวครับ หุ้นมิวติด เอส พี อยู่ แล้วก็มีข่าวฮือฮา ใครมือลั่นก็ไม่รู้ ปลด เอส พี นานอยู่ประมาณ ยี่สิ สิบ ยี่สิบห้า นาที แล้วก็แก้ไขกลับไป ความเสียหายตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์ก็พิจารณาอยู่ในเนื้อข่าวเกี่ยวกับหุ้นเหล็กนี่นะครับ นายณัฐพล คำถาเครือ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหยวนต้าประเทศไทย กล่าวว่าราคาหุ้นกลุ่มเหล็กปรับตัวขึ้นกันทั่วหน้าตามหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างที่ขึ้นไปก่อนแล้ว มองว่าเป็นแรงเก็งกำไรก่อนอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วาระที่สอง วาระที่สาม ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะส่งผลดีให้หุ้นที่ได้รับประโยชน์จากการเดินหน้าโครงการภาครัฐอย่างเต็มที่หลังจากชะงักเพราะความล่าช้าของงบประมาณมานาน ซึ่งความล่าช้าของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้ปริมาณการขายเหล็กในปีก่อนหดตัว เนื่องจากดีมานด์โครงการภาครัฐไม่มีออกมา ในขณะเดียวกันราคาหุ้นกลุ่มเหล็กยังตอบรับยอดส่งออกที่เติบโตได้ดีมาก ทำให้นักลงทุนคาดหวังผลประกอบการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกลุ่มเหล็กจะดีขึ้น จากปัจจัยหนุนทั้งภายในประเทศรวมถึงภายนอกประเทศ ขณะที่ราคาเหล็กโลกปรับตัวลงมาบ้างแล้ว จากก่อนหน้านี้ปรับตัวขึ้นจากความคาดหวังเศรษฐกิจจีนจะเติบโต อย่างไรก็ตามหุ้นกลุ่มเหล็กที่มีผลประกอบการและกระแสเงินสดดีมีอยู่ไม่กี่ตัว ได้แก่ บมจ.ทาทาสตีลประเทศไทย หรือหุ้น ที เอส ที เอช บมจ. เอ็ม ซี เอส Steel หรือหุ้น เอ็ม ซี เอส และบมจ. จี เจ Steel ข้อสังเกตนี้ก็เหมือนกับที่กล่าวไปเมื่อตอนต้นนะครับ หุ้นแต่ละตัวนี่ขอให้ดูข้อมูลพื้นฐานด้วย ถ้า Fundamental ไม่ดีนี่ ใครลุกช้าจ่ายรอบวง วันนี้ก็คงจะนำเสนอ สี่ ตัวแรกครับ ซึ่งเป็นหุ้นที่ติด ยี่สิบ Top Gain เข้ามา ปิดด้วยราคา ceiling เมื่อวันศุกร์ ส่วนหุ้นที่ติด Most Active นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Most Active ในเชิงลบนะครับ สีแดงนี่ตัวติดลบ สีเขียวมีอยู่ สาม ตัวเท่านั้น คือหุ้น พี ที ที อี พี เค ที บี และ บี อี เอ็ม หุ้นที่ทรงตัวอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือหุ้น เอ โอ ที พี ที ที บี ดี เอ็ม เอส และ เคแบงก์ รวมทั้งหุ้นปูนซีเมนต์ไทยนะครับ เอส ซี ซี ส่วนในฝั่งที่ติด Top Loss นี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ใครที่เล่นหวังเก็งกำไรนี่ก็อย่าลืมดูข้อมูลพื้นฐาน Fundamental การเทรดในช่วงนี้ต้อง Selective Buy เล่นตัวที่ใช่ หุ้นตัวที่ดูแล้วไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ ก็พยายามหลีกเลี่ยง สำหรับหุ้นตัวที่ติด Volume Alert นี่ เจ็ด ตัวแรกอยู่ในกลุ่มเหล็กทั้งสิ้น เดี๋ยวเรามาส่องกราฟหุ้นตัวแรกครับ หุ้น SAM นี่แหละครับกราฟ SAM เป็นกราฟใน Time Frame Week ราคาสูงสุดอยู่ที่ สอง บาท ราคาเตี้ยที่สุดซึ่งเป็นฐานใน Time Frame Week นี่ก็จะอยู่ที่ สามสิบห้า สตางค์ ปัจจุบัน ราคาหุ้นอยู่ที่ ห้าสิบสาม สตางค์ กราฟใน Time Frame Week นี่ก็จะเห็นแท่งเขียวสุดท้ายนี่พุ่งสูงขึ้นมา ถ้ามาดูกราฟอย่างละเอียดใน Time Frame Day ก็จะเห็นว่า สามสิบห้า สตางค์นี้เป็นฐานที่ถือว่าเป็นแนวรับต่ำที่สุด แนวรับสุดท้ายอยู่ที่ สามสิบห้า สตางค์ ถัดขึ้นมาเป็นแนวรับของหุ้น SAM ในรอบนี้เมื่อวันศุกร์ปิดราคาด้วยราคา ceiling พุ่งผ่านแนวต้าน สี่สิบเก้า สตางค์ขึ้นมา ขึ้นมาปิดที่ ห้าสิบสาม สตางค์ สำหรับวันนี้แนวต้านที่ขวางทางอยู่ข้างหน้าก็คือ หกสิบ สตางค์ แต่ถ้าหุ้นไม่ไปเล่นเก็งกำไรนี่ก็ถ้าหลุด สี่สิบเก้า สตางค์ลงมาก็ดูไม่ดีแล้ว แนวรับก็มี สอง แนวเท่านี้แหละครับ สามสิบแปด และ สามสิบห้า สตางค์ ถ้าหลุดร่วงลงมาก็เท่ากับว่ากลับมาที่เดิม อย่าลืมนะครับ หุ้นพวกนี้ต้องดู fundamental ด้วย ใครลุกช้าจ่ายรอบวงแน่นอน หุ้นตัวถัดไปครับ หุ้น BSBM BSBM นี่เอาอยู่เป็นตัวที่สาม ก็ไม่เป็นไรครับ BSBM ใน Time Frame Quarter High สูงสุดจะอยู่ที่ สี่บาทห้าสิบหก สตางค์ ฐานเตี้ยที่สุด หกสิบ สตางค์ ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ เก้าสิบ สตางค์ หุ้นร่วงลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า quarter ติดต่อกัน quarter ปัจจุบันนี่หุ้นปิดด้วยราคา ceiling กราฟใน Time Frame Month นะครับ กราฟรายเดือน ก็จะเห็นชัดเจนว่าหุ้นร่วงลงมาจากราคาประมาณ สอง บาท เมื่อกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านปี หกห้า ผ่านปี หกหก แล้วก็เข้ามาปี หกเจ็ด ราคาก็ sideway อยู่บริเวณ เจ็ดสิบ สตางค์ เมื่อวันศุกร์นี้ก็ดีดขึ้นมาปิด ceiling นะครับ ส่วนกราฟใน Time Frame Week ก็จะเห็นชัดเจนเลยว่า ราคาฐานของรอบนี้จะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด สตางค์ กราฟใน Time Frame Day ก็จะมีแนวรับอยู่ สาม แนวครับ คือ เจ็ดสิบสาม หกสิบเก้า และ หกสิบเจ็ด สตางค์ ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ เก้าสิบ สตางค์ แนวต้านเหนือขึ้นไปนี่เป็นแนวต้านจิตวิทยา แต่ถ้าจะกำหนดตัวเลขลงไปนี่ก็ย้อนกลับไปดูกราฟใน Time Frame Week กราฟใน Time Frame Week นี่แนวต้านก็จะอยู่ประมาณ Horizontal Line เส้นบริเวณ หนึ่ง บาทครับ แต่ข้อสำคัญก็คือ หุ้นขึ้นมาขาเดียว เปิดจาก เจ็ดสิบ สตางค์ ขึ้นไปปิดที่ เก้าสิบ สตางค์ ก็ปิดด้วยแท่งเขียว บิ๊กไว้ ปิดที่ สามสิบจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขายก็ ยี่สิบ ล้าน หุ้นตัวต่อไปครับหุ้น NDR ก็เป็นหุ้นที่ติดเข้ามาในลำดับที่สอง เมื่อสักครู่ข้ามไปเป็นลำดับที่สาม สำหรับ NDR นี่มูลค่าซื้อขาย สามสิบสี่ ล้านนะครับ เมื่อวันศุกร์ ปิด ceiling ปัจจุบันยืนที่ราคา สองบาท สิบสี่ สตางค์ มาดูกราฟใน Time Frame Day นะครับ เมื่อวันพฤหัสปิด ceiling ที่หนึ่ง วันศุกร์ปิด ceiling ที่สอง อย่าลืมเข้าไปส่อง Fundamental นะครับ หุ้น NDR นี่ Fundamental ไม่ค่อยสวย ราคามาจากฐาน หนึ่งบาท เจ็ด สตางค์ เมื่อวันพฤหัสนี้พุ่งปิด ceiling ผ่านแนวต้าน หนึ่งบาท สี่สิบแปด หนึ่งบาท สี่สิบแปด ก็เป็นแนวรับในวันนี้ ส่วนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่หุ้นเปิดกระโดด ทะลุแนวต้าน หนึ่งบาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ หนึ่งบาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ก็เป็นแนวรับในวันนี้ หุ้นยืนที่ สองบาท สิบสี่ ถัดขึ้นไปข้างบนก็เป็นแนวต้านจิตวิทยา หุ้นตัวนี้ ร้อนแรงครับ ต้องระมัดระวัง หุ้นตัวถัดไปครับ หุ้น CHOW หุ้น CHOW กราฟใน Time Frame Month High สูงสุดอยู่ที่ สิบบาท หกสิบ ต่ำสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด สตางค์ ฐานของรอบหุ้นในปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งบาท สามสิบเอ็ด ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สองบาท สามสิบหก สตางค์ เมื่อวันศุกร์ปิดราคา ceiling มูลค่าซื้อขาย สิบสี่ ล้าน กราฟใน Time Frame Month ก็ถือว่าขึ้นมาดีครับ สองแท่งสุดท้ายเนี่ยเป็นแท่งสีเขียว แสดงว่า หุ้นดีดตัวอยู่ในขาขึ้นมา สอง เดือนแล้ว กราฟใน Time Frame Week ครับ ฐานของหุ้นอยู่ที่ หนึ่งบาท สามสิบเอ็ด ดูแล้วก็เป็นฐานที่ค่อนข้างจะแข็งแรง ราคาหุ้นไม่หลุดบริเวณ หนึ่งบาท สามสิบเอ็ด นานหลายเดือนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเด้ง rebound ขึ้นไป ถ้าดูรูปทรงกราฟแล้วนี่ก็ถือว่าหุ้นกลับตัวแล้ว กลับเป็นขาขึ้น มาดูกราฟใน Time Frame Day ครับ หุ้นอยู่ในขาลง ลงมาทดสอบแนวรับ หนึ่งบาท สามสิบเอ็ด บริเวณกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการเด้ง ลงมาพักตัวลึกๆ แต่ไม่หลุดโล เด้ง ทำไฮสูงขึ้นไป ลงมาพักตัว เด้ง ทำไฮสูงขึ้นไป แล้วก็ลงมาพักตัวลึกๆอีก แต่ไม่หลุด หนึ่งบาท สามสิบเอ็ด ในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี่ เด้งกลับขึ้นไป ลงมาพักตัวในช่วงปีใหม่ แล้วก็กลางกลางเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เด้งขึ้นไป ชนแนวต้าน หนึ่งบาท เก้าสิบ หนึ่งบาท แปดสิบหก ยืนไม่อยู่ กลับลงมาพักตัว ก็ลงมาพักลึก แต่ก็ไม่หลุด หนึ่งบาท สี่สิบ ในเดือนกุมภาพันธ์ เด้งขึ้นไปทดสอบแนวต้าน ชนแนวต้าน หนึ่งบาท แปดสิบหก แล้วลงมาพักตัวที่ หนึ่งบาท เจ็ดสิบ แล้วก็ในสัปดาห์ที่แล้ว หุ้นปิดด้วยแท่งเขียว จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เป็นสีเขียว โดยเฉพาะแท่งวันศุกร์นี่ปิดด้วยราคา ceiling ทะลุ หนึ่งบาทแปดสิบหก หนึ่งบาทเก้าสิบ ขึ้นไปยืนที่ สองบาทสามสิบหก แนวต้านด้านบนเป็นแนวต้านจิตวิทยาแล้วนะครับ แนวต้านจิตวิทยาตรงนี้ ย้อนกลับไปดูใน Time Frame Week ครับ จะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ ใน Time Frame Week แนวต้านก็จะอยู่บริเวณ สองบาทห้าสิบ ถ้ายังร้อนแรงวันนี้ สองบาทห้าสิบ หุ้น CHOW จะพุ่งทะลุไปได้หรือไม่ เนี่ยครับ สองบาทห้าสิบ อยู่ตรงนี้ ก็คืออีก เจ็ด ช่องเท่านั้น ใครสนใจก็ทำการบ้านกันต่อไปนะครับ ไม่ต้องรีบ หุ้นกลุ่มเหล็ก เล่นเก็งกำไรทั้งนั้น ส่วนใหญ่พื้นฐานไม่ค่อยดี แต่สำหรับหุ้น CHOW นี่ พื้นฐานก็พอดูได้ครับ พี อี ต่ำ เข้าไปดู พี อี ปัจจุบันแล้วก็อยู่ที่ สามจุดห้าห้า พี บี วี ศูนย์จุดเจ็ดสาม ก็เป็นหุ้นต่ำบุ๊กนะครับ ปันผลไม่มี แต่ว่าที่น่าสนใจคือ อาร์ โอ เอ สิบสามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี ยี่สิบสองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ดี อี Ratio ศูนย์จุดหนึ่งห้า โอ้นี่น้อย อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง กำไรต่อหุ้นทำได้ดีครับ ค่าเบต้าเพียง ศูนย์จุดหกสาม หุ้น CHOW ก็อยู่ในหมวดหมู่ของสินค้าอุตสาหกรรมในตลาด เอ็ม เอ ไอ ก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับเหล็กตัวหนึ่งที่ข้อมูลพื้นฐานดีครับ ใครสนใจเข้าไปดูในกลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้น เป็นกลุ่ม Facebook นะครับ ใครที่เข้าไปแล้วก็จะทราบดี มีข้อมูลค่อนข้างละเอียด ส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้าต้องเข้าไปคลิกลิงก์ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างคลิปนี้แหละครับ สำหรับวันนี้ก็ส่องหุ้นแค่ สี่ ตัวแรก ส่วนอีก สิบหก ตัวก็มีกราฟให้ดู ใครสนใจเข้าไปดูในกลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้น และเหรียญ cryptocurrencies ในช่วงนี้ก็มีผู้ที่สนใจคลิกเข้าไปดูกันเยอะ จากเดิมก็มีคนเข้าไปอยู่เพียง สามร้อย กว่าคน แต่ปัจจุบันนี้ แปดร้อย เศษๆแล้ว ใครไม่สนใจก็ไม่ต้องเข้าไปดูครับ ตอนนี้ก็ สิบนาฬิกาพอดี ตลาดเปิดแล้ว อย่าลืมเทรดหุ้นกลุ่มเหล็ก ให้ดูข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ